คนอยากทำงานอ่ะ
ไงเด้เนาะเอาอยู่หรอกกินเนาะ
อ้าวปู
ของเลย
สวัสดีครับ
ปูเอาเอาขนุนมาจากไหนปู
อ้วนมาจากวัดเขาอะไรนั่น
เอามาจาก
เพชรบุรีนั่นแหละ
เพชรบุรี
ไปรีบ
อ้าวขนุนเพชรบุรีเหรอเนี่ย
ของแม่
อืม
แม่วราพร
กำลังสุกนี่เลย
เอาจริงนะ
กำลังสุกค่ะ
อืม
ก็เลยมาแกะกิน
แบ่ง supansa กินได้ไหมปู
ได้ครับ
โอ้สา สาเอ้ย
อันนี้ไม่คนนะไม่ช้าง
อืม
สวัสดีครับอยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ อยากให้ supansa ได้กินด้วยครับผม supansa จะมาไหมนี่
อันนี้
ให้ภาษาเขียนก่อน
เดี๋ยวเสกคาถาก่อน
นี่นี่ให้คือภาษา
เอออันนี้ไม่
นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะเพียง supansa จงมาโอสา โอสาเอ้ยมาแล้วโอ้ยโอ้ยมาแล้ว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 เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว สามาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เร็ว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 กิน
อ่ะกินขนุนแล้ว
กินของดีเลยของดีของดีของดีเร็วเออของดีเออ
เออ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 กินขนุนกินขนุนกับปูเร็ว
อ่า
มันหวานมันหวาน
โอ
เออ้ เออ
จอยแนะนำแนวอย่างจอยจอย
เออ วิ่งมาเลยครับ คุณพ่อเสกคาถาทีเดียววิ่งมาเลย น่ารักมากเลยนี่
นี่นี่อันนี้ลูกกันไปไหนนี่
กิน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 
ถอยถอยถอย
มานี่ละมานี่มานี่
พี่น่ะ
ไปเอากระปูเร็วไปเอากระปูเร็ว
มานี่มานี่เร็วมาพูดเลย
กระดาษพูดของว่าบ่
นี่นี่นี่
ไปเอากระปูเอากระปู
เอากระปัวกระปูนู่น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 
นี่ครับปูแล้ว
ปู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 
นู่น จะปูป้อนแล้ว
เอากระปู
ใส่
อร่อยจังเลยปู
เสียงหน่อยเร็ว เสียงหน่อยเร็ว
เสียงก่อนเร็วพรรษา
เสียงดังๆหน่อยเร็วเสียงดังหน่อยเร็ว เสียงดังๆหน่อยเร็วนี่กินนี่ เสียงเสียงเสียงดังหน่อย
เลี้ยงก่อน
เสียงก่อนเร็วเสียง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 
เสียงไม่ไหวแล้ว
เสียงเสียงเร็ว
หนูเคี้ยวอยู่ปู
ถ้าไม่เสียงไม่ให้กินนะ
แน่ปู
อ่า
ปูมีข้อแม้ด้วย
อ่าถ้าไม่เสียงไม่ให้กิน
เดี๋ยวนุตีปูเนี่ย
อ่า
อ่า
นี่นี่นี่อ๋อ
โอ้อันนี้ใครเสื้อสีน้ำเงินนี่ ฮะ
ลูกพี่จะ
ไปไงมาไงเนี่ยเสื้อสีน้ำเงินนี่
เสียงหน่อย เสียงหน่อยเร็ว
โอ้
เสียงหน่อยเร็ว
เออปูปูปู
เสียงอีกละเสียงอีก
คุกเข่าด้วยคุกเข่าด้วย
เออเอากินเออกินกินเอากินเอา
เออเออเออ เออ
เออว้า
น่ารักมากเลย
เย็บอะไรอีกนั่นนะฮะ
สาวน้อยวิ่งมากินสับไอ
อันนั้นมันหวานนะสุพรรษา
ขอบคุณแม่วราพรนะครับ ขนุน จาก
สุกแล้วหวาน
ปทุมธานีจันกระพอครับ สุกพอดีเลยครับกินได้ทั้งคนทั้งช้างครับผม ปูหมดแล้วยัง
นี่
อ่าวันนี้เราจะไป ดูเสาไฟแรง สูงนะครับผมเพื่อไปติดตั้งที่บ้านนิชาดา เอารถใครไป
จอยแล้ว
เอารถตะจอยเนาะ อ่าเพราะว่า
เองมันมัน
เมื่อวานเติมน้ำมันให้เยอะแล้ววันนี้เอามาใช้อีกหน่อย <laughs>
มันมีคนขับด้วยนะ
มันมีคนขับด้วย
อ่ะเออมีคนขับด้วยป้าแต่จอย
ต้องขับ บายบาย
ปูไปด้วยย่าไปได้ไหม
ยังไม่ไปหรอก ดูนี่มันถือกวบจอยถามไป
อ่ะ
กินให้หมดก่อน
แบบนี้
เด็กก็ดีแล้วเอาตัวไหนแล้วมันจะถึงแล้ว
ก็เลยถาม
เออ
ไหนเราค่อยไปซื้อ
อร่อยไหม
ซื้อใส่วัด
คนสวย
อ
อร่อยไหม
จอย
คุณพ่อจะไป
อืมก็เลย ซื้อวัดใส่เอง
ที่บุรีรัมย์นะครับไปซื้อเสาแรงสูงครับผม
โน่โน่
เสาแปดเมตรนะครับ
เดี๋ยวมอไซค์
มันอยู่หัวบุรีรัมย์เนาะ
ไปปูแต่งตัว
เลยสตึกไปหน่อย
แต่ตัวทำไมไปอย่างนี้เลย
ไปแต่จอยถอยรถ
อาลูกกางเกงขาสั้นน้อยไปนุ่งสลุงไปทำไม
นู่นเก่งขายาวอยู่นู่นแล้ว
อืม ตำรวจไม่จับหรอกปะ
ขาสั้นมันร้อน
เออ
เออ supansa เออเออเออ
ขาออก
ไป
ป๋าดี
ไปเถอะเอารถถอยวะ
อ้าว supansa ล่ะ
พรรษาไปกับพ่อไหมนี่มาดูกันครับ
ไปไปด้วยกันหมดเลยไป
แม่ไม่ได้ไป
ไปไปธนาคารอยู่นี่
ธนาคารต้องเอาธนาคารส่วนตัวไปด้วยครับ ไม่งั้น
ให้ธนาคารอยู่บ้านหน่อย
โอ้ธนาคารอยู่บ้านไม่ได้เบิกเงินไม่ได้
ไม่ใช่ก็โทรมาสิ
โทรมา
ก็โทรมาก็โอน
เท่าไรก็โอนมา
ย่าsupansaกินมะม่วง
โอนออนไลน์กันไหนตัว
โอ้ยอย่าอย่าลูกอย่าอย่าเรื่องของพี่
ไม่ได้เขาอยากไปด้วย
เอาเหรอ
เออเขาขาดไม่ได้
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว
เขาต้องไปด้วยเฮ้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 ย supansa
นี่ไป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 เลยไป ไปให้ย่ากินหน่อยไปหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วลูกหมดแล้วเอาไปเก็บดองกล้วยวะ
เฮ้ยพ่อไปก่อนนะนี่ ไปแต่จอยไปขึ้นรถไป
โอ้ยแก้วแก้วแก้ว
ไปขึ้นรถไปจอย
ไปไปบุรีรัมย์เลยไป
ขึ้นรถขึ้นรถมึงเอา ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
อันนี้ ไปกันรถ
<laughs> ไปก่อนนะ ไปแต่จอย แต่จอยเร็วถอยรถ ถอยรถไปบุรีรัมย์พ่อไปบุรีรัมย์ลูกไปบุรีรัมย์ พ่อไปบุรีรัมย์ ถอยเลยแต่จอยถอย ถอยไปเลยแต่จอย
ไปแล้วนู่นพ่อไปแล้วนู่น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 
ถอยเลยแต่จอย
นู่น นู่นพ่อไปแล้วนู่น
<laughs> จะไปด้วย สา สายไปเลยลูก เจ๊เจ๊มาจับsupansaไว้หน่อยจีเร็ว จับsupansaไว้หน่อยเร็ว มันสายไปกับพ่อ จอยเดี๋ยวก่อนจอยโอ้ย ให้จีมาจับsupansaไปหน่อยเร็ว ไปกับพี่จีนะไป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 กับพี่จีโอ้ย โอ้ยดึงพ่อดึงพ่ออ่าเดี๋ยวลงก่อนนะ เจ๊จับsupansaแล้ว อ่ะตะจอยถอยมา ถอยถอยถอย โอ้ยอยากไปกับพ่ออยากไปกับพ่อนู่นพี่จีมาแล้วนู่นพี่จีมาแล้วนู่น นู่นพี่จีมาแล้วพี่จีมาแล้วพี่จีมาแล้ว เออพี่จีมาแล้วเร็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 ว <laughs> ไม่ให้จับ
ไม่หนีแล้ว
นะพี่จีมาไปไปกับพี่จีพ่อไปธุระลูกพ่อไปธุระ
มานี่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 
โอ้ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมพ่อจะไปธุระพ่อจะไปธุระ
นี่นะ ฮะ
เอาเป็นห่วงพ่อเป็นห่วงพ่อเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวบอกก่อนเอาเอาเอา โอ้ยเด็กน้อยนี่เอ้ย เด็กน้อยนี่เอ้ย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 อยากไปด้วยแล้วนี่เด็กน้อยนี่ฮะเดี๋ยวซื้อของมาฝากดีไหม ซื้อของมาฝากดีไหม เออพ่อรีบมาอ้าวไปไปไปพี่จิพาไปเลยพาน้องไปบ้านเร็ว ไปไปกับพี่จิมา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 ไปบ้านเราไปบ้านเราไป อืมได้กินขนมกับปู่ฮะ อ่า ต้องอ่าไปกับพี่จิไปกับพี่จิไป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  เออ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  เออเออเออ เข้าบ้านเข้าบ้านเร็ว ไปกับพี่จีเด้อ ไปกับพี่จีบอกพี่จีก่อน อ่า ปลอบใจก่อนปลอบใจ supansa ก่อน พ่อจะไปซื้อเสา ไปดูเสา ปลอบใจลูกสาวก่อนนะฮะ อ่ามามามาพ่อให้รางวัลเลย อ่าอยู่กับพี่จีเด้อ อยู่กับพี่จีจะดื้อนะคะอ่ะ อาปากอาปาก อ้ำ อย่าดื้อนะ เดี๋ยวจะรีบมาค่ะเดี๋ยวรีบมาค่ะเนาะ รีบมารีบมารีบมานะอ่า ครับเดี๋ยวพ่อไปทำธุระก่อนนะครับผม เจอกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ อ่า Family SRITHAPTHAI นะครับผมขอกล่าวคำว่านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับจ้าก่อนเร็วเสียงเร็ว จ้าหน่อย จ้าเดี๋ยวพ่อรีบมาค่ะคนสวยเนาะสวัสดีครับ